มีตีปลาดง โอ้ยเหี้ย
มีคนโดด
ง่ามมีหรอกพี่ไป มีนะสองตัว
ใช่
อยู่อยู่ตัวนึงอยู่ตัวนึง
สลิงมันดึงเพื่อน
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
อ๋อมาไปแล้วมาไปแล้ว
อือหือ
อืม
มาแล้ว
ตายหมดตายหมด
สวย
ใครจะโซโล่สองพี่ได้วะ <laughs>
โนหนึ่งโนหนึ่งของจริง
โนหนึ่ง ตายอันดับหนึ่งอะดิ <laughs> มีคือเอาใช่ไหม
แต่ตามต่อเรา นี่นี่นี่เอาเอาบนหลังคาบ้างบนหลังคา
โอเค
ตายเลยนะ
มีตัวนึง
มีตัวนึงเดี๋ยวนะ
โดน เจ็บมาก
น็อกน็อกน็อก
สวยสวยสวย รถเก็บแท็ก
สิบล้อสิบล้อ เอาไปพี่เอาดิเอาดิ
ใช่ใช่ใช่
แยกล่างแยกล่าง
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
อยู่ในรถตัวนึง มีรถมา
รถมา
Skill chip ready for upgrade.
โดนหนึ่งนัด
น็อกสอง
น็อกหนึ่ง สไนปะเมื่อกี้ เมื่อกี้มีเสียงสไนอยู่
ตรงไหนพี่
เนี่ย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 ขวาน่ะ
อืมถึงจะไหน
มาไม่ได้ตรงเนี้ยแถวเนี้ย แต่พี่จะตายแล้วว่ะ เราทั้งคู่เลย
เราไปไปไป
ไป
มาขึ้นหรอมีมาขึ้นหรอ
น่าจะวิ่งมาแล้วล่ะ มามาละ
นั่นน่ะนะข้างล่างไอ้ด้านด้านด้าน
ใช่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  สวย
น็อกอยู่ไหนนะ
อืม
ซึ่งหมดนะพี่
ฮะ
ไม่จะมีอันผีไม่สุด
ใช่
เรือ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 ยิงดิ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 
อ่ามี มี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 
ยิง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  ยิงดิยิงดิยิงดิ
จะพังโอเคเกาะแตก
Airdrop incoming.
ลงทุนเกิน
นู่นนู่นนะพี่
ใช่แถวนั้นแหละ
ตัวลิงตัวลิง เดี๋ยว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 
ฮะ ไม่มีสไนด์ <laughs> ช่วยยิงช่วยยิง
มีควร
มา
ประชิด
เจ็บหนัก มีปืนแล้ว บี วาย น่าเล่นว่ะ โอเคเอา บี วาย เขามาเล่นว่ะ เฮ้ยหลังหินหลังหิน
ขยับไหมพี่อาร์ต
นั่นแหละหลังหินนั่นแหละ ว้าขยับขยับเลยขยับเลย
อืมมีเงินเลย ข้างบนนะ
จะข้างบน
บนหัวแล้ว
เฮ้ยหลังขวามี ด้านมีเสียง เดี๋ยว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 เยอะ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 อย่าเพิ่งไปนะดูทรงก่อน อ่ะ
ขึ้นซ้ายแล้วปะพี่
เฮ้ยหลังเรา ไอ้พี่ยิงไปโดน
Down to the last five teams.
ขึ้นซ้ายไหม
ขึ้นบนดีกว่าครับ
ไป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 
ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
เดี๋ยวพี่ดูบนนะ
Holographic decoys released.
หน้าผมเปิดด้วยโดยประมาณนะครับ
โอเค
ทีนี้
ล็อกหนึ่ง
Safe zone is collapsing.
โอ้โหไกลๆเลย อ่ะมาแยะล่างวิ่งละ มันดักเราอะ
Get out of this smoke.
หน้าหน้าหน้าข้างหน้าเป็น
วิ่งหลัง
Holographic decoys.
ต้องโหลดต้องโหลดต้องโหลด
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เจ็บ
Only two teams left, getting close to victory.
น็อกหนึ่ง แตกหมด
ปาเน็ตพี่ปาเน็ตสวย
สวย สวยงามมากน้องชาย โหดจัด
มีลูกซองทองเนี่ย
โอเค
ในปาก
หรือหรือพี่จะเล่นสไนดี เล่นคู่กับน้องมาร์ค
แล้วใส่อะไรครับ ดี วาย
โอเคลูกซองอ่ะลูกซองคู่กับสไนไปเลย ระดับนี้แล้วเอาพี่หรือเปลี่ยนค้าเหรอค้าไฟก็ได้ เฮ้ยมีเสียงโดดมีมามีมา
First blood.
มีตัวนะสลิงข้างบน
ใช่ใช่
ผมโดนว่ะ
โอ้โห
ผมไม่ถนัดเป้าฮาเดส เวนละสมกเล่นก่อนเลยเล่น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  ตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียว
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
สอง ตัววะตัวเดียว
Get the dog tags.
เฮ้ยหายไปไหนวะ
มันลองมันจะรูดพี่มันแอบอยู่ เหี้ย ตัวอยู่แล้ว เชียร์บอกนะ
อย่าบอกนะ
ออกก่อนออกก่อน ไปไปเติมไปเติมก่อนก่อนพี่ถอยถอยถอยมุกก่อน
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
อย่าบอก นะ
เวน
กูไปละ <laughs> เวน
ทีวายทำพิษ
The revived flight will arrive in one minute.
damage สามสิบสี่ สิบเองเห็นว่า ยิงไปแล้วหลายนัดเกาะเพิ่งแตกไอ้เหี้ย กูไปว่ะ ถ้ามันจะสุดกว่านี้มันน่าจะขับรถตามมา
มาคนเดียวเหมือนกันนะพี่เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อ๋อบอทไม่มีอะไรอะ
เฮ้ย
Chip
เฮ้ย
นี่เห็น damage เห็น damage ป่ะโอ้โหอุ้ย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 
พี่ฮอพี่ มีตีมาฮอมาพี่ชายชิบหายละ
ดาราก็มาร้องน้องชาย
เฮียละ เฮียฮอยัดเรียบร้อย
แตก
เย็ด
เยโด ไอ้ข้างล่างนี่มึงใครวะ
สวย
Your teammate is on the revived
เยโ
กำลังไปกำลังไป
flight.
ด
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
สับขาหลอกสับขาหลอกแล้วสับขา เจ้าไว้ได้เลยวะ ตัวนั้น มาอยู่ไหนมันวะ
แอบอยู่ที่ตรงหินตรงหินหินเนี่ยหินเนี่ยหินเขียวเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ดับกระสุนให้ กระสุนมันอยู่นี่นะ
มาพี่นี่ ตรงนี้
ไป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 
Incoming.
ไม่ตายสวย
The revived flight
คนเดียวคนเดียวเหมือนกันเหรอ
ยิงไม่โดนตัวเดียว solo squad ว่ะ solo squad มันเยอะว่ะ
เออเอาเรื่องว่ะไม่โซโล่สควอตกันเฉย
ก็เจอ เออ ก็เจอดูโอไปดีใช่ปะ เดี๋ยวสภาแม่งมาทางตีก็เจอตีสี่ไปดี
แต่ว่าตัวซอมบี้มันตามพี่มาสุดเลยนะ
อืมบอกแล้วถ้าจะสุดกว่านี้เดี๋ยวแม่งตามมา ไอ้อะหรือถ้าจะสุดกว่ามันคือมันมาด้วยกันแน่นอนเลยแกตำแหน่งเฮ้ยมันไปนู่นนะโอเครับทราบเดี๋ยวกูยิงให้ <laughs> อย่างนั้นเปล่า
มันรู้ได้ไงวะ
<laughs> เฮ้ย มีขับเป็น จี ที เอ ไปได้ <laughs> เอา เค อาร์ เอ็ม ไปว่ะ ไม่เอาแล้วพี่วาย รถมา
Airdrop incoming.
จะพัง โอเคน็อกสอง
Trap deployed.
ไอตัววาร์ปมันมันวาร์ปกลับหลังอะมันไปนู่นแล้วอ๋ออยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ เกิดใหม่ ลงบ้านนั้น
เอาพี่เอา
Airdrop has been
สิบล้อมา
รถมา ล็อกหนึ่ง รถมา
รถมานะพี่
ไม่ทันไม่เป็นไร
เก็บเลยเก็บรถก่อน
อ่ะสไลด์สองสไลด์สองมาร์ค บนบ้าน สวยสวยสวยมีบนบ้าน สองสไลด์
The revived flight will arrive in one minute.
จะพี่เอามาออกนะแถวๆนั้นแหละ ยังอยู่ใช่ยังอยู่บนบ้านอยู่
ชั้นสองพี่
Trap deployed.
ระวังลูกสอง
<laughs> มันปีนหน้าต่างไม่ขึ้นมึงโลกมันโลก
มีรถไปเก็บแท็กก่อน รถจอดพี่รถจอดรถจอด
โอเคโอเคจอดบนเขาใช่ไหม
ให้เก็บโหลดเอาผมนึกว่าโหลด
อ๋อบ้านบ้านบ้าน
นี่นี่อ๋อนี่คนเหรอ
มันขับไปแล้วมันขับไปแล้ว ขึ้นบนเขาอ่ะ
จอดจอด
Chip terminal. Trap deployed. Be careful, Poltergeist is active.
แต่
สวย
เก็บของเลยเก็บของเลย ไอ้คันเดิมยังอยู่
มีรถมาอีก
รถมารถจะพัง
ไปแล้วรถ
ไอ้ตัวนั้นมันแตกเลยนะมันขับขึ้นไปทำไมอ่ะ
มารถดีกว่าเหรอ
ไปไปไป
คนละตีตีแรก มีคนเกิดพี่
อ๋อ โอเค อ๋อตัวเดิมเลยเห็นแล้วเก็บของ สวย เวียมึงเพิ่งชุบมาทำไมทำแบบนี้
Trap deployed.
พี่ปะไม่ได้ไปไหนสักทีฮอระเบิดข้างหลังอะ
ไป โอเค
สไกลวงวะพี่เจ็ด
Airdrop has been delivered.
เก็บแท็กเลยอะไอเอทีวีคันเดิมเลยนะ
The revived flight will arrive in one.
อืม
โดนไปหลายนัดอยู่ โอ้ไม่โดนเลย โดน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  จะพัง อุ้ยไม่พังกันนะ โอเคโอเคได้หมด
พี่เห็นข้างหลังไหมจุดแดง
ข้างหลังเนี่ย รถเราจะพังเดี๋ยวขับขับก่อนขับก่อน เอ้ยรถมาก็จะพัง
ๆเอาดิเอาดิ
โอเค
สวย ไม่ผีจอดเหรอ
Airdrop has been delivered.
อ่าจอด ห้าว
Trap deployed.
เฮ้ยไม่โดนนะ สวยสโนว์บอร์ดมา
ว่าไงพี่
อยู่นี่ อ่าสลิงขึ้นบนละบนแทง สองหนึ่ง
The revived flight will arrive in one minute.
ตุ่ม โดนเกาะ สองอ่าบินหนีอะบินหนีอะ
ข้างหน้าผม
ข้างหน้า โอเค
ขึ้นข้างบน
สโนว์บอร์ดหนี
Trap deployed.
โนออก
ไม่มี snow อะตามยาก อ่าบนเขายิง ไปไหนวะ
ขวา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 
โอเคโอเค
Airdrop incoming.
เห็นตัวอยู่ที่อีกทีนะน้อง
สวย
แฟนนินจาตายเลย
The last revived flight will
ข้างหน้าข้าง หน้า
ข้างล่าง
arrive in one minute.
หมู่บ้านแค่หมู่บ้าน
เห็นละ แต่พี่ยิงไม่ถึงวะยิงยิงมาก่อนโอเคสวย
มีตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าในบ้าน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เออตีมัน
ข้างบนข้างบน
วิ่งวิ่งไป
เจ็บนะโดนไฟในผมน้ำหนึ่ง ตัวสีฟ้าอยู่ข้างบน
แตกแตกแตก
สวย
โอ้ตีสี่บัก พี่กำลังวิ่งไป
Trap deployed.
มันมาแล้ว
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง พี่กำเนิดนะ เฮ้ยสนายยิงซ้าย เฮ้ยสนายยิงขวาสนายยิงขวาพี่พูด เกาะแตก ไม่ตายนะ
Airdrop incoming.
พี่กำลังไป
แป๊บนึง ตัวโน้เข้าแล้ว
Chip terminal is almost ready.
ลังหินเนี่ยเหรอ
Airdrop has been delivered.
น็อกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเจ็บ โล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  สวยสวยสวย
ไปแล้วนะพี่หน้ามาละ
ได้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 
โอเคฝากเลยครับ ไปกี่ตัว
Down to the last five teams.
ได้หนึ่ง ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ฝากด้วยฝากด้วย
โอเค
มันจบแล้วนี่ว่าให้มันจบสิ
Trap deployed.
มาร์คช่วยแป๊บนึงได้ไหมโอเค สวยสวยสวยมาร์ค สวยงามเดี๋ยวพี่ซ้ำให้ มาร์คยิงต่อเลยมาร์คยิงต่อเลย
อยู่ตัวเดียวพี่
ตัวเดียว ไม่น่าตัวเดียวละ
Chip terminal almost ready.
เฮ้ย
หมอกอยู่นั่นเหรอ
โอ้โหหลัง
Only two teams left.
สวย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว จะพักแล้วจะพักแล้ว
อยู่แค่นั้นเร็ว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 
ตัวเดียวเท่านั้น สวยมาก
ใคร
โอ้โหโคตรดีใจเลยว่ะ
ลิงด้วยใช่
ที่หนึ่งสองเกมติดว่ะสุดยอดมากโหดมากครับว้า ยาฮู